เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับเรามาอยู่กับด่านสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับผมเป็นด่านที่ต้องบอกว่าน่าจะตึงที่สุดแล้วของ Ultimate Red Zone รอบนี้นะครับก็จะสู้กับในส่วนของ Hard นั่นเองนะครับก็เป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะของ Ultimate Red Zone รอบนี้อย่างที่บอกเนาะก็มาลุยกันเลยก็จริงๆมันมีเงื่อนไขด้วยนะ เงื่อนไขนี้นะครับผมนั่นก็คือจะต้องผ่านด่านไอ้ผ่านเนี่ยคือเราใช้ทีมหาเหวอะไรก็ได้ผมว่าผ่านหมดแหละแต่มันมีเงื่อนไขอยู่2อันด้วยที่ให้เพชรเยอะซะด้วยจริงๆก็ให้เท่ากันนะ7เม็ด คือใช้ทีมดราก้อนบอลฮีโร่6ตัวโอ้แม่เจ้านะฮะ <laughs> สภาพนะดูดิโอ้โหกับทีมของฟิลไฟไอเนี่ยน่าจะผ่านได้ง่ายเพราะว่าเราใช้ทีม7ปีก็ได้ที่มันมีนี่คือทีมเนี้ยมันโหดอยู่แล้วเพื่อนดูดิเนี่ยมันมีแต่ตัวเก่งๆนะครับผมว่าทีมเนี้ยผ่านมีปิกโกโลมีอะไรพวกเนี้ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะไหวชิวนะครับแต่ที่สำคัญคือไอ้นี่มากกว่าแล้วเซิร์ฟ Japan ผมไม่ค่อยมีด้วยนะแล้วก็บอลฮีโร่ไม่รู้จะผ่านยังไงเหมือนกัน mission นี้ ยังไม่รู้นะว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวเอามาเซิร์ฟ global ก่อนนะครับมาดูทีมที่ผมเตรียมมานะครับก็ ผมว่าผมไม่น่าจะผ่าน ไม่ใช่บอกว่าไม่น่าจะผ่านดิไม่รู้ว่าจะผ่านไหมเพราะว่า มันค่อนข้างเก่งแต่นี่คือทีมดราก้อนบอลฮีโร่ที่มันเป็น challenge อยู่แล้วผมก็ยังคงขอคงคอนเซปต์เดิมด้วยทีมนี้ก่อนนะครับผมว่ามันจะไปไหวไหมนะครับมาเดี๋ยวให้ทีมนี้แหละไปลุยกันเลยดีกว่าในด่านจริงแล้วดูซิว่าโกคูแบ็กนะครับ เห็นอย่างนี้จากสภาพแบบนี้จะตุยไหมแต่เปอร์เซ็นต์ที่ตุยเนี่ยมีสูงเลยเพราะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นสี เหลืองด้วยยังไงล่ะ แบบว่าเล็กตึงนะครับตึงเปี้ยเลยไปลุยกันเลยครับผม
Alright, let's do this.
โอเคครับขอมาเปิดเพลงหน่อยนะ แล้วก็ เราคงไม่ต้องดูแล้วนะเพราะเราดูไปแล้วนะไปลุย สีม่วงเหรอ เอาของเพื่อนเลยนั่นไป คือฟิลอะขอให้ยิงถ้าไม่ตายก่อนนะผมไม่ค่อยห่วงมันนะ มา ขอไม่ใช่ item นะผมว่าเบจิโต้เอาอยู่ โอ้โห เงาเลยเหรอ คือโอ้โห200,000โอ้โห แรงกันเนี่ยมันเล่นไหม ดีเลยเหรอโอ้โหแข็งแรงนะแรงมากจริงนะบอกเลยนะไอ้หานี่เอาเรื่องนะ อุ้ยคือถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยผมว่าตายแล้วแต่นี่เป็นเบจิโต้ไงล่ะ อุ้ย ไป เจือกสวยโอ้โหตีทีนึงก็ไม่ได้ โอ้โหแล้ว สภาพเพื่อนๆ ต้องใช้เทมครับไม่นั้นตายแน่นอน ผมใช้คำว่าสภาพเลยนะฮะ เวนและแล้วไม่ถึงอีกโอ้อาจารย์เนมบ้าไม่ ต้องยอมครับ เท่าไหร่วะอุ้ย ไม่หลบด้วย <laughs> อุ้ยโอ้ดีมีไอเทมมีไอเทม เกือบตาย ป่าเบเราภาระครับเราอาจจะต้องเอาป่าเบออกหรือเปล่าครับ อุ้ยหลบสวย เฮ้ยผมเก็บ โอ้โห คือมันต้อง คือผมจะบอกว่าต้องเสี่ยงเอาฟิลขึ้นไปข้างหน้าครับเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าฟิลมัน เราต้องการเก็บลูกแก้วสีแดงอ่ะ ผมต้องการเก็บลูกแก้วสีแดงครับ เพราะเราจะตายแล้ว <laughs> ฟิลอย่างน้อยก็ฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยถูกไหม ผมว่าฟิลแทงได้นะ มันหลบด้วยไงล่ะ ฟิลมันหลบเก่งครับถูกไหมฟิล เฮ้ยหลบฟิลหลบหลบหลบ บอกนะไม่หลบอ่ะ โอ้โห อีกทีนึง จะตายแล้วหมายถึงเราจะตายแล้ว แล้วจะเหลือเลือดคันนี้มันจะไปสู้ยังไงวะ <laughs> ต้องรอโกคูแบ็กแปลงร่างอย่างเดียวนะฮะ ถึงจะรีเลือดกลับมา เอา ตัวแล้ว มาแบบนี้เลยเหรอ แทงหน่อยแล้วกันนะ ผิวเลือดกลับมานิดนึงอย่างเดียว โอเคจบ ไป โอเค มาครับดูสภาพดูแบบโอ้โห ดูสีแดงดิ เฮ้ยล็อกด้วยเหรอ ดีนะเนี่ยมันล็อกไอ้นี่ไว้ไปก่อนเลยครับ <laughs> เจือกเข้าไป โอเค item เลยครับแล้วก็มาลุ้นครับว่าเบจิต้าขอให้อยากให้เบจิต้าตายพอแล้ว ฟิล healer หน่อย หมาเบอย่าตายนะ โอเค เบจิโต้ไม่น่าตายครับเบจิโต้แทงได้อยู่แล้วไปครับเฮ้ยเราอาจจะผ่านนะแต่ไม่เล่นไป แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเบจิต้าจะโดนท่าไม่ตายหรือเปล่านะฮะ โอ้โหติดรอบเดียวเองอะอะไรเงี้ยเฮ้ยมันนับด้วยเหรอ มีนับด้วยโอ้โหเวรกรรมแล้ว ไม่ต้องรีบปิดเกมดีกว่า เฮ้ยสิ่งที่ไม่ตายได้เอ้าก็จบมาดีอย่างเงี้ย เฮ้ยทับสองแล้วเฮ้ยแล้ว โอเค รีบปิดเกมครับแต่เราซิลได้มันใช้ถ้าไม่ตายไม่ได้ก็วะ โอ้สิ่งทำให้ตายได้อย่างเงี้ยไหวชิวเลย โอ้ยดีนะมันปิดโบลี่ว่ะมึงโดน ว่าเอามันเลยวะเดี๋ยวกันนะแต่มันโดนซิลถ้าไม่ตายอ่ะแต่มันยังนับถอยหลังอยู่ว่ะ ว่าเอานี่แหละเวจิต้าเวจิโต้แหละซัดเลย ซัดเลย เพราะว่าเราอาจจะตายก็ได้นะฮะ ซัดเลยซัดมันเลย ซัดเลย สวย ไปคีทุกดอกติดเบิ้ล3รอบขอ อีกทีนึง จบไป จบไป อีกทีนึงโอ้ย เฮ้ยแบ็ค เอาหน่อยเพื่อน ไปคิ แต่มึงแพ้สีนี่แหละประเด็น <laughs> โอ้เบาหยองกูสาดเบิ้ลติดขี้หน่อยเพื่อน ผมน่าจะอัพคีมาให้มันนะ โอ้ หนึ่งแล้วชิหายแล้ว ชิหายแล้ว <laughs> บอลี่ อีกทีนึง บอลี่ตะกี้ บอลี่ตะกี้ ตะกี้ เรียบร้อยครับผมเอาเรื่องว่ะ ผ่านเฉยเลย ผ่านแบบ <laughs> เฮ้ยมันโดนซิลถ้าไม่ตายได้มันก็กลัวเลยวะ คือมาโดนซิลถ้าไม่ตายได้เพื่อนๆมันก็แทบจบเกมเลยครับ เพราะฉะนั้นนะไอตัวนี้ก็คือบ่อมันเอาตัวซิลถ้าไม่ตายไปเยอะอย่างนี้ก็มีลุ้นนะครับมันนับถอยหลังก็จริงแต่นับถอยหลังของมันถ้ามันโดนซิลแล้วมันจะไปทำอะไรได้วะอันนี้ผมยังไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดเราซิลมันก็น่าจะปิดผนึก มันเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเอาง่ายๆคือใครเมเบจิโต้ 2ตัวคือยังไงก็น่าจะผ่านเพราะแม่งตีแรงเลยตีแรงมากนะฮะมันชนะสีด้วยและ Active Skill คุณก็เก็บไว้ใช้กับ Heart ได้เลยด่านสุดท้ายนะครับผ่านด่านแรกมาได้แล้วด่าน2ผมว่าซิลทันก็จบนะฮะ นิ่มๆหรือว่าจะยากนะฮะเนาะแต่ต้องบอกว่าเราทีมเราครบไงถ้าเกิดบางคนอย่างเซิร์ฟเจแปนผมอะผมยังไม่รู้นะผมจะผ่านด่านนี้ยังไง เพราะว่าผมไม่มีตัวไม่ได้เปิดเลยอะก็ยังคิดไปตกเลยนะว่า7เพชรนี่เราอาจจะต้องเสียฟรีไปนะฮะเพราะว่าผมไม่มีตัวมีตัวฟรีอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าตัวฟรี หรือว่ารอบนี้ตัวฟรีจะพังงาดวะ <laughs> มีซิลไงซิลไปเรื่อยซิลซิลซิลไปเรื่อยไม่แน่นะเว้ยตัวฟรีอาจจะพังงาดก็ได้นะเพราะตัวฟรีก็ EZA เยอะเหมือนกัน นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผม สำหรับ Ultimate Red Zone ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยผมไปดูข้อมูลแวบๆมาเมื่อกี้จากเว็บนะมันไม่ เอามันโดนมันไม่กันซิลอย่างเดียวเว้ยด่านสุดท้ายเพราะฉะนั้นก็ เอาตัวซิลไปก็น่าจะผ่านนะครับประมาณนี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม